สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ยายแววสิพามาแกง นำเสนอเมนูแกงแคขาหมูเด้อค่ะ ขาหมูเผาแล้วเรียบร้อย กกเป็นชิ้นแล้ว นี่ก็จะเป็นผักแกงแคค่ะ มักผักใดใส่ผักนั่นเด้อค่ะพี่น้อง แกงแคสามารถใส่ได้ทุกผัก มันมีอันนี้ก็ผักอีเลิศ ใบหยังก็ล่ะนี่ เสลดพังพอนติ เนี่ยแซ่บเด้อค่ะ ใส่แกงแค ใบมะกรูด หอมเปรย์ ผักมะระขี้นก ใส่ได้หลายๆ ผักจ้ะ ผักเผ็ด ผักคะ ผักไอ้ตำลึง ใส่ไปโลด นี่ก็จะเป็นทูน มะแข้ง มะเขือเด้อพี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้ว บีบมะนาวใส่หน่อยนึง แช่น้ำเกลือจ้ะ ขาวดีน้ำเกลือ พริกแกงยายแววก็เหมือนเก่าเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือความอร่อยนะคะพี่น้อง หอมแดง หอมขาว ข่า ตะไคร้ กะปินิดหน่อย เกลือจ้ะ มาค่ะ มาแกงแคขาหมูนำยายแวว มาแกงแคนำยายแวว ยายแววก็สูตรเก่าสูตรเดิมนะพี่น้อง เฮ็ดคือเก่าแล้วจ้ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย ใส่น้ำปลาร้า ผงชูรส พริกแกงจ้ะ พริกแกงที่เราตำไว้น่ะ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่คะนอก้อนหนึ่ง คั่วทุกอย่างให้เข้ากัน ให้เข้าเครื่องกันเลยค่ะ พี่น้องจ๋า หมูยายแววสุกเด้งๆ แล้วเด้อค่ะ ยายแววจะเพิ่มน้ำจ้ะ เพิ่มน้ำลงไปเลย เคี่ยวต่ออีกจัก 30 นาทีนะคะ ให้หมูนุ่มจักหน่อยจ้ะ ยายแววเคี่ยวหมูนุ่มแล้ว แล้วจะใส่เห็ดเผาะเลยนะจ๊ะ ใส่เห็ดเผาะด้วย แกงแคขาหมู น้ำเดือดจะจับกันพี่น้อง แล้วเราจะใส่ ทูนใส่มะเขือด้วยค่ะ รอน้ำเดือดแท้ๆก่อน เห็ดเผาะนี่สุกแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะต้มใส่ช่องฟรีซไว้ แกงยามใดก็แซ่บยามนั้นแหละ ปีนี้บ่ได้จักหน่วย แพงโพด พอเดือดแล้วยายแววจะใส่ผักมะเขือ ทูนจ้ะ มะเขือ มะแข้ง ทูน หน่อข่า ใส่ลงไปเลยค่ะ รอมะเขือสุกก่อนนะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง มะเขือยายแววเริ่มจะนุ่มแล้ว บ่เอาเละเด้อค่ะ แกงแค ตาแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บอยู่แล้วค่ะ ยายแววจะใส่ผักใบเด้อค่ะ แกงแคนี่ต้องใส่ผักหลายๆแน่ จะแซ่บ หอมมากเลยค่ะ ใส่ผักใบลงไป พี่น้อง พี่น้องจ๋า อะไรจะน่ากินขนาดนี้ ผักใบยุบเราก็จะใส่ข้าวคั่วด้วยจ้า ยายแววจะใส่ข้าวคั่วอยู่เนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็บ่ใส่เนาะ แกงแคขาหมู แต่ยายแววชอบ มันหอมดี แต่จะบ่ใส่หลาย ใส่จัก 2 ช้อนโต๊ะ 3 ช้อนโต๊ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แกงแคขาหมู ยายแววเคี่ยวอยู่ 45 นาทีพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ อยากให้มีกลิ่นออกนอกจอนี่พี่น้อง กินแกงแคหนังขาหมูนำยายแวว แซ่บพี่น้อง แซ่บมากเลย ร้อนๆ เนี่ย ขวดแล้วพี่น้องขวด
อืม ก็ตักเนี่ย
สวัสดีค่ะ กินข้าวนำยายแววด้วยจ้า ขวดซอยกัน
ใส่กันขวดใส่กันกิน อ้าว แกงหมู ใส่เห็ดเผาะ
แกงแคหมู
แกงแคหมู
แกงแคขาหมู
แกงแคขาหมู อันนั้นเด้หยัง
กุนเชียงทอด แกงแคขาค่อยแซ่บเนาะ แต่สินบ่แซ่บ มาเด้อค่ะ FC สุขุสุคน
มาเด้อแซ่บ
มันฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน
ๆเขาสองคนใช่ไหม มีห้าคนบ้านเราเนี่ย
กินไปเลยเนาะไม่ให้กิน เยอะแยะ เขาไปพร้อมกัน ขา อร่อยชื่นใจ ซดน้ำแกงฮ้อนๆ ชอบ ตะเวทไปจ้างคนไปซ่อมข้าวเนาะ เมื่อวานให้เขาลกกล้า
คือว่าบ่ไปสิไปเก็บลำไย คนสุดท้ายบ่ไปสิเก็บลำไย
ไปวะบ่ไป
นี่หาน่ะ
นี่หาไปเก็บลำไยเนาะ จ้างคนอื่นนั่นน่ะ ไปเลยขี้เตยยัง คนงาน มันถ้าขี้นก ขึ้นนำฮั้วนำสวนพี่น้อง
แซ่บเนาะ เลือกกินนก คนหุ่มฝานี่
เห็ดเผาะแท้แต่ปีกายเนาะ
กินเบิดปีเนาะ
ยายแววซื้อไว้หลาย กุนเชียง กุนเชียงของเยาวราชจ้ะ เนาะ หน้าบ้านนี่แหละ เขาขายของอยู่เยาวราช ไอ้ยุ้ย ลูกไผ่ยายแก้วนะจ๊ะ ซื้อมาฝาก มาเมื่อใดซื้อทุกอย่าง ทั้งกุนเชียง ทั้งหมูหวานจ้ะ หมูฝอยอะ หมูฝอยแบบ หมูฝอยหวาน แล้วก็ปลาหมึก ปลาหวาน มาเมื่อใดซื้อมาให้ซุเทื่อ ของเขาแซ่บเนาะ ผักกาดดอง ผักกาดหยังแถวเยาวราชก็แซ่บ ผักกาดดองกับไอ้หัวไชโป้อะ เวลาพี่สาวยายแววอยากกินหัวไชโป้ก็ฝากเขาอยู่แถวเยาวราชเลยจ้ะ ฝากเขาซื้อให้ ส่งไปสิงคโปร์ คนจีนนะเพิ่นมัก มันมีทั้งหมู กุนเชียงหมู กุนเชียงปลา พี่น้อง กับข้าวต้มก็แซ่บ มื้อนี้พาทวดแอดกินข้าวตะเว็น กำลัง 5 โมง ยายแววบ่ได้กินข้าวตอน เลยพาลาวกิน กินขนมเส้นมื้อเว็น ไปประชุม
กินพุ่น ไปกินบ้านบางนั่น
ดีแล้วรู้จักหากินน่ะ
ข้าวหมูกรอบใส่ไข่ป้อม45 บาท บ้านอีเนี่ย ข้าวขาหมูซื้อ50
ฟังเขาแล้วแต่เขา ลูกเต้าบ่อยู่อยากหยังก็ไปหาซื้อกินเอานะ
อืม เห็นปะ
มันก็มีอยู่ ยามมื้อเช้ามื้อแลงบ่ได้บ่มี
มันเห็นแต่เปลือกออกมากิน
สั่งลาบปลานำคุณนะ
อย่างนี้เขาทันว่าลูกพ่อไปเอาเงิน
เจ้าคือบ่ไปเลือกเอามาให้นำ
ก็ไปเอาเงินที่เศร้า
บ่สั่งมื้อแลงนี่ล่ะเดี๋ยวเขาไปเอา เพิ่นอัน
เอาไป
โทรไปถาม
พ่อบักชอบกิน
แล้วประชุมอยู่ไอ้ ดอกคำใต้จ้ะก็เลยสั่งสองชุด
ปลาข้าวตัวละ6 กิโลไป
แบบขั่วชุดหนึ่งแบบดิบชุดหนึ่ง
ว่า หลงแล้วก็สั่งวันนี้
สั่งมาสองชุด โอ้มาละ
เอาบอกของอูกลับมาแล้ว
ครู ครูนะเจ้าลืมน่ะ
เออ
เดี๋ยวดื่ม
อ๋อ
ว่าพ่อจะมาพร้อมเอามาพร้อมแล้วเปิ้นยังมันยังยะเตียว
เนี่ยแล้ว ก็ล้อว่าเอ๊ะจะเอา
อืม
3 6 18กระต้มอันนี้ตัว
ลืมไปเลย
แกงแค่ขาหมู
ว่ะ เอาไปกินแต่แอด
อืม
ต้มมันนั่นตัวต้มอย่างพวกแกว่าไปเตอะ3 6 18อีนี่ เออ อย่างจะได้นะอ๋อ ใส่ข้อซ้ำเจ้าเอาดิบอีนี่ฮะลาบดิบกะ
เจ้าเอาดิบอันหนึ่ง
แม่แม่
คั่วอันหนึ่ง
แม่
แกงแค่ขาหมู
ล้ำ
ล้ำอยู่แกงแค่ขาหมู
กินอันนี้ฮะ
เดี๋ยวคนหลวงสิมาเตี่ย
เออก็ว่า
ไป
อัน
ไปให้เวทนะกิน
นี้ เตื้ออย่างบ้างนี่
กุเตือเป็นอัน
เออสลา
เป็นสาลาเป็นเก้า มะม่วงเก้ามะขาม
เอาสลางามมางามของเจมันนี่น่ะ
สาลาเต้เอาขึ้น
เสร็จแล้วยังหมดเทขวางแกเอายกไปไว้พุ่นบัดนั้นเจ้ามาตั้งไว้นี่เจ้าขามามุงอยู่
เอออันนี้ละ งดขนาด
ง่ายห้าหกเตียละสลา
ถามว่าคุณหัน
แววว่า เออ กินข้าวลืม ลืมลืม
เออกำลังกึ๊ดได้น่ะ
กำลังอู้กันนี่
คุณน้าถ้าจะขี่รถออกบ้านน่ะ กึ๊ดได้แต่กี้น่ะ พี่น้องจ๋า ลาบปลาค่าวสุก
ปลาค่าวตัวละ
มากินนำกันค่ะ
6 กิโลปลาย
ลืม สั่งลาบปลาแล้วเฮ็ดกับข้าวมากินเซ้ยเนี่ย
ลาบปลาดิบนำ
จ้ะ
น้ำซุปเด้อ
เจ้า
อัน เจ้าว่าผู้ขายมันต้องยาก ขายแปงต้องมีคนซื้อ ขาย
ครูถันมัน
ขาย
ถูกก็บ่คุ้ม
บ่ขาดทุนเนี่ยแวว
ก็แล้วเหมือนกัน
มาจ้ะ กินลาบปลา
คนบ่ได้ลงทุนเนาะ ตอนนั้นคนขายแบบคนได้ลงทุนอีกตัวก็ว่าได้บาทเจ้านะ แต่ตื้อบาทสักก็มา
ลาบปลาสุก กรอบ อร่อยค่ะ
แล้วมีคน
อร่อยไหม
มีคนซื้อตัวหลายก็
หลายจ้ะ
เบิดละ
3 วันมานี่ลาบบ่ได้ย่างสักวัน วันก่อนป่าเพี้ย 2 วันลาบปลาค่าววันนี้แหมเนาะ ลำคอเนาะ
เจ้า เจ้าพอดี
เออ โอเค
อร่อยมาก
เปิ้นภูมิใจ ถ้าใผว่าอร่อย เขาบอกแบ่งมานี่จ้ะ แล้วถ้าเขาทานมานี่ได้ก็เนาะ
ได้ค่ะ
สาระอีกแล้ว กินข้าวนี่เหมาะ เนาะ ไปเนาะ
เตะหัวนี่นะ
โอ้ แล้ว ซอยมากว้างอยู่แล้ว อันแม่แก้วนี่มันไปอยู่กับหลานมันซะ
อยู่ตัวลูก
อยู่ตัวลูกบ่าว
ไหน
กรุงเทพฯ
ขาวเนี่ย
บ่าขาว บ่าลูกหล้าเปิ้นยังกะ
บ้านรถน่ะ บ้านทั้งสองหลังนะ ก็ไปอยู่นี่
มันมีใครอยู่ แค่นี้พี่ แซ่บอยู่เด้อ แกมีอยู่ อร่อยค่ะ มันจะอันแซ่บๆ ยอดมะกอก
เป็นคนจะทำ
ฮะ แซ่บเด้อ ลาบมี <coughs> มีเครื่องใน มีหนัง ใส่เครื่องเทศ ลาบเนื้อ
ตอนนี้เนาะไปเฮ็ดซอยกัน
ค่ะ
พ่อนาไทยน่ะ
ฮะ
พ่อนาไทยไป
อ๋อ <coughs> ลุงชัย
แกไปเฮ็ดเงินให้แล้วแกก็เลยไปลอกปลาลอกหยังซอยเขา
อร่อย อร่อยมาก <coughs> มีแต่ของแซ่บๆ กุนเชียงนี่ก็แซ่บ บ่ตายง่ายหรอก
<coughs> โทรหา
บ่ของเว้า ลืมแท้ลืมว่ายายแววคิดบ่ออกเลยว่า
อาจจะสั่งเนาะ
เออ เจ้าก็บ่บอก สั่งลาบปลาไว้เด้อก็บ่ว่า ยังคิดยากอยู่ว่าสิเฮ็ดหยังกิน
มันเจ้าบ่ได้เฮ็ดดี
ก็แม่นอยู่
หรือมันพลาดอีกแล้ว
เจ้าของมักกินของเก่าใคร วันก่อนลาบปลาเพี้ยจัง ปลาเพี้ยก็แซ่บ แซ่บคนละอย่าง โอเคค่ะ คลิปนี้แววขอลาส่ำนี้กันนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องยายแวว channel พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ให้ทวดกินข้าวแซ่บๆ นะ